สวัสดีค่ะ Sun Moonlight Love Reading นี่คือเปิดดวงความรักราศีพฤษภประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2022 นะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ ราศีพฤษภนะ เรื่องราวความรักนะคะ ดวงชะตาของคุณจะเป็นอย่างไรนะ วันที่ channel นี้นะคะ ยึดวันที่ตามแบบตะวันตกนะ เดี๋ยวแอดมินดูแล channel จะแนบวันที่ไว้ให้ใต้คลิปนะคะ พร้อมกับลิงก์ของ Facebook Instagram รับชมควบคู่ได้นะ ทั้งแบบดั้งเดิมที่คุณเคยรับชมนะ แล้วก็ตามวันที่แบบของ Channel เรานะคะ ขอบคุณสำหรับกำลังใจ Subscribe ไลค์ แชร์ และกระดิ่ง อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดคลิปพิเศษดีๆ เยอะแยะมากมายค่ะ เดี๋ยวเรามาเปิดดวงชะตาความรักของคุณกันเลย ขอทราบนะคะ ดวงชะตาความรักราศีพฤษภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะ ว้าว ราศีพฤษภยิ้มได้เลยทีเดียวนะ Our Lady of Comfort แหม energy ของคู่รักโซเมตขึ้นมาเลยทีเดียว เดี๋ยวสักครู่นะคะผู้อาจจะปรับมุมกล้องให้นะ อาจจะมองเห็นการ์ดไม่ชัดใช่ไหม ได้เนาะ ได้อยู่ <laughs> ค่ะ ไปต่อนะล่ะ ขอองค์พระพิฆเนศนะ เปิดดวงชะตาความรักให้กับคุณค่ะ ไหนดูซิ มีมนุษยสัมพันธ์จิตวิทยาเนี่ย ผู้หันมองดูว่าบางท่านนะ การสื่อสารอาจจะนำพาให้คุณได้พบเจอกับคู่ของคุณก็ได้นะ ความรักเนี่ยน่าที่จะมาจากการสื่อสารนะ โซเชียลมีเดีย รักแดนไกลอะไรประมาณนี้นะสำหรับบางท่าน เอาละขอแองเจิลได้โปรดนะคะ บอกให้ทราบว่า ดวงชะตาความรักของคุณจะเป็นอย่างไรในเดือนกุมภาพันธ์ 2022 Give your relationship a chance นะ ว่าด้วยเรื่องของการให้โอกาสละคุณคงจะต้องให้โอกาสตัวคุณเองอีกครั้งในการที่จะได้เจอกับความรักที่ดีนะ หรือว่าในความรักเนี่ยอาจจะมีเกณฑ์การจะต้องนะคะให้โอกาสในกันและกัน หรือว่าบางท่านอาจจะ ได้รับโอกาสที่ดีในเรื่องราวของความรักนะคะ นั่นหมายความว่าคุณมีโอกาสได้เจอคนที่ถูกใจนะ คุณมีโอกาสได้เจอคนที่ใช่คนที่ตรงใจคุณอะไรประมาณนี้ผมอาจพยายามเลื่อนการ์ดนะจะได้เห็นชัดๆร่วมกันเนาะ เอาละค่ะ ทีนี้เนี่ย โอกาสต่างๆเนี่ยมันจะมาทางด้านการสื่อสารซะส่วนใหญ่เลยนะคะ การ communicate ก็อาจจะมีใครทักแชททักไลน์มาหาคุณด้วยก็เป็นไปได้นะ หรือว่าคนที่คุณรอคอยอยู่นะคะ คนที่มีใจดวงเดียวกันในเวลานี้หรือคนที่คุณคุยอยู่เนี่ยนะคะ จะเริ่มมองเห็นโอกาสในการที่จะสานสัมพันธ์นะคะ ไปสู่อนาคตความรักที่มันชัดเจน แล้วก็มีความมั่นคงในความสัมพันธ์มากยิ่งขึ้น แต่ที่แน่ๆล่ะนะคะ energy ออกมานะคะ ความสัมพันธ์นะคะ เดือนกุมภาพันธ์เนี้ยมันมีเกณฑ์ที่คุณมีโอกาสจะได้สานต่อความสัมพันธ์กับคนที่ใช่ หรือว่าคนโสดมานานนะคุณก็มีเกณฑ์ที่คุณมีโอกาสจะได้เจอนะคะ ว่าที่คู่รักว่าที่เนื้อคู่ของคุณเห็นไหมคะ energy หลักออกมานะคะ เป็น soul connection แหมหัวใจดวงเดียวกันเลย ไม่กรี๊ดได้ยังไงนะ ดังนั้นราศีพฤษภพิมพ์ใต้คลิปไปเลยว่านะคะ โอกาสพบรักแท้ของฉันมาถึงแล้วนะคะ กดหัวใจรัวๆได้เลย คนมีคู่นะ บอกเลยว่าคู่ของคุณรักคุณมาก อาจจะได้รับข่าวดีจากคู่ของคุณเร็วๆนี้หรือเปล่า มีโอกาสมีเกณฑ์การเริ่มต้นใหม่ในความสัมพันธ์เริ่มต้นหมายความว่าอะไร อาจจะเริ่มต้นใช้ชีวิตคู่ก็ได้ หรือว่าอาจจะเริ่มต้นพูดถึงอนาคตมากยิ่งขึ้นก็ได้นะ แบบนี้ แต่ว่ามีเกณฑ์สวีทหวานมากยิ่งขึ้นแหละนะ หมายถึงเดือนนี้คือเขามีเวลาให้คุณอะเยอะขึ้นมากขึ้น ต้องบอกว่าแบบนั้นนะคะ เอาละค่ะ ขอทราบ ขอเปิดดวงความรักราศีพฤษภค่ะ ขอเปิดดวงความรักราศีพฤษภประจำเดือนกุมภาพันธ์ ว้าว Wish Fulfillment King of Pentacles นะ สุดท้ายนะคะ Queen of Swords ขอทราบพลังงาน ดวงชะตาความรัก ราศีพฤษภค่ะ ขอเปิดดวงชะตาความรัก ราศีพฤษภ ข่าวดีไม่คาดฝันเร็วๆนี้ด้วยนะ ข่าวดีข่าวดีเยอะแยะมากมายเลยราศีพฤษภนะต้องบอกว่าแบบนั้นดูสิคะข่าวดีเต็มไปหมดเลยนะคะ ข่าวดีที่ว่าอย่างแรกเลยคนโสดคุณมีเกณฑ์ได้พบเจอเนื้อคู่ได้เจอว่าที่คู่ชีวิตนะคุณอาจจะผ่านการหย่าร้างหรือคนคนนี้อาจจะผ่านการหย่าร้างเอเนจีอาจจะเป็นชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนธาตุไฟเมษสิงห์ธนูแล้วก็คุณมีเกณฑ์ได้ดีลกับชาวราศีตุลแต่ว่าคุณคนโสดนะคะคุณมีโอกาสจะได้เริ่มต้นความรักนะคะและคุณมีโอกาสที่จะสานสัมพันธ์กับคนคนนี้ไปจนถึงขั้นจดทะเบียนสมรสการแต่งงานซึ่งมันเป็นสิ่งที่คุณคาดหวังมานานแล้วล่ะนะเป็นสิ่งที่ใครๆก็ตามนะคะที่พูดถึงเรื่องความรักเนี่ยก็ต้องการความรักที่มั่นคงต้องการคู่ชีวิตถูกไหมคะดังนั้นอะไรก็ตามที่คุณรอคอยมานานละเดือนกุมภาพันธ์นี้บอกเลยว่าคุณจะได้มีโอกาสนั้นนะคะแล้วก็คุณมีโอกาสจะได้พบรักแบบไม่คาดฝันน่ะอาจจะมีคนทักทายมานะหรือว่ามีเกณฑ์การพูดคุยการสื่อสารกับคนที่เรียกได้ว่าตรงใจคุณสุดๆนะคะตรงสเปคตรงใจนะคะ energy ของ Nine of Cups เนี่ยมันคือ energy ของ สิ่งใดๆก็ตามที่คุณนะคะอธิษฐานภาวนาหรือว่าคิดเอาไว้ว่าอยากจะได้เนี่ยคุณได้จริงๆด้วยไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องความรักนะคุณได้แบบเต็มๆได้แบบตรงใจนะคะเรียกว่าได้ว่าทำให้คุณรู้สึกมีความสุขมากๆทีเดียวนะคะ มีความเป็นไปได้อยู่ว่าคุณจะได้เจอกับชาวต่างแดนนะเพราะว่า Energy Hierophant อยู่ตรงนี้นะคะหรือว่าถ้าท่านใดได้เจอแล้วนะคะมีเกณฑ์มีโอกาสสานต่อความสัมพันธ์มีเกณฑ์การมองเห็นอนาคตข้างหน้าร่วมกันนะคะในเร็ววันนี้ด้วยต้องบอกว่าแบบนั้น ในความสัมพันธ์นะคะผู้อ่านมองดูว่าคุณจะมีความรักในแบบที่มันลงตัวมากยิ่งขึ้นในแบบที่คุณไม่ต้องมานั่งเป็นฝ่ายที่เหนื่อยอยู่ฝ่ายเดียวด้วยนะคะบางท่านมี energy ของเรื่องของเอกสารเข้ามานั่นหมายความว่าคนมีคู่มีเกณฑ์คุณจะต้องเตรียมนะคะอาจจะต้องมีเกณฑ์การวุ่นวายในเรื่องการเตรียมเอกสารมีเรื่องยุ่งๆให้คุณได้ต้องออกไปทำนู่นทำนี่เกี่ยวกับเอกสารการเดินทางนะคะการเดินทางที่รอคอยมาถึงแล้วนะคะใครคนนั้นอาจจะเดินทางมาจดทะเบียนสมรสกับคุณหรือคุณนี่แหละมีเกณฑ์จะต้องเตรียมเดินทางไปจดทะเบียนสมรสเตรียมเรื่องการทำพิธีทางศาสนาด้วยสำหรับบางท่านคุณดีลกับคนที่มีความต่างในเรื่องศาสนาและวัฒนธรรมนะคะบางท่านอย่ากลัวนะถ้าคุณตัดสินใจให้โอกาสตัวคุณเองอีกครั้งก็บอกเลยว่าคุณจะเจอคนที่เขาพร้อมที่จะทุ่มเทเพื่อคุณจริงๆนะคุณเจอคนที่คุณไม่ต้องมานั่งรอขอความรักจนคุณรู้สึกว่าคุณเป็นขอทานอ่ะคุณจะไม่ได้รู้สึกอย่างนั้นอีกต่อไปนะเพราะเขาจะให้คุณโดยที่แม้ว่าคุณจะไม่ได้ร้องขอก็ตามคุณจะได้เจอความรักแบบนี้แหละนะคะทีนี้เนี่ยในเรื่องของความไม่ชัดเจนในความรักผู้อ่านมาดูว่าไม่มีนะคะ คุณจะได้เจอคนที่ชัดเจนแบบเต็มที่ตั้งแต่แรก แต่ถ้าใครไหนเข้ามาแล้วทำให้คุณรู้สึกแบบนี้เหมือนเป็นขอทานอะตัดออกได้เลยนะ Queen of Swords บอกเพราะคุณจะได้เจอนะคะ King of Pentacles กับ Justice ของคุณในเร็วๆวันนี้ด้วย พอเจอแล้วคุณจะรู้สึกเลยว่านี่แหละคนที่เขาเห็นคุณเป็นคนพิเศษคืออย่างนี้แหละ คนที่เขารักคุณจริงๆ ชอบคุณจริงๆ เป็นอย่างนี้แหละ แล้วคุณจะขอบคุณตัวเองที่คุณพยายามต่อสู้เพื่อที่จะเดินออกจากไอ้ความรู้สึกที่ไม่ชัดเจนเนี้ย คุณอาจจะให้เวลาคนนี้มานานจนถึง 9 เดือนด้วยซ้ำบอกเลยว่าเสียเวลาค่ะ เริ่มต้นใหม่ได้เลยนะ ตัดสินใจได้เลยเพราะ energy ของการ์ดบอกแบบนั้น เขาจะตัดสินใจยังไงผู้อ่านมองดูว่าคุณดิวกับคนที่ช่างลังเลใจสำหรับบางท่านก้าวต่อไปได้เลย เพราะคุณจะได้โอกาสรับความรักที่ดีอีกครั้งหนึ่ง ไม่ว่าจะอีกกี่ครั้ง คุณจะต้องมีความรักและหาคนที่ใช่ให้เจอ นะคะ อย่าหยิบจับเอาเท่าที่มีและเอาเท่าที่เข้ามา ให้หยิบจับเลือกสรรเท่าที่หาได้ให้มากที่สุด ให้เวลาตัวเองเลือกให้มากที่สุด แล้วคุณจะไม่รู้สึกผิดกับตัวคนเองเมื่อคุณตัดสินใจเลือกแล้วนะคะ คนมีคู่โดดเด่นอยู่แล้วว่ามีเกณฑ์ว่าจะได้จดทะเบียนสมรสและแต่งงานในเร็วๆนี้นะคะ คุณมีเกณฑ์การจะต้องสื่อสารเยอะแยะมากมาย ไม่ว่าจะกับสถานทูตกับคู่ของคุณนะคะดำเนินการต่างๆในเรื่องเอกสาร การแต่งงานจดทะเบียนสมรส การวางแผนต่างๆเกิดขึ้น เรียกได้ว่าเดือนกุมภาพันธ์นี้เป็นเดือนที่ตื่นเต้นสำหรับคุณนะในการที่จะเตรียมการต่างๆสำหรับอนาคตความรักระหว่างคุณกับคู่ของคุณนะคะ ไม่มีประเด็นในความรักผู้อ่านมองเห็นแต่การเริ่มต้นใหม่การใช้ชีวิตใหม่ที่ดีโอกาสใหม่ในความรักที่ก้าวเข้ามาในเร็วๆนี้ด้วยซึ่งก็เป็นโอกาสที่คุณรอคอยนะคะ ดังนั้นสวยๆหล่อๆรอได้เลยนะ คุณจะได้เริ่มต้นใหม่สักทีหนึ่งนะคะทีนี้บางท่านนะคะ ถ้ามีเรื่องของคนเก่าหรือคนที่เป็นประเด็นเข้ามาเนี่ยผู้อ่านมองดูว่ามันมีแค่เรื่องเดียวเรื่องค่าใช้จ่ายบุตรหลาน ถ้าคุณเคยใช้ชีวิตคู่ มันเหมือนถ้าเป็นคู่อดีตสามีภรรยาเนี่ย มันจะมีเกณฑ์การคุยกันเรื่องการเงินนะคะ การดูแลการรับผิดชอบก็จะประสบความสำเร็จในเดือนนี้นะ หมายถึงคนคนนั้นเนี่ยเขาก็จะมีความรับผิดชอบดูแลตรงส่วนนั้นมากยิ่งขึ้น แต่เหนือไปกว่านั้นผู้อ่านมองดูว่าเขาอาจจะพยายามกลับเข้ามาในชีวิตด้วย แต่ทีนี้เนี่ย ตัวคุณก็อาจจะต้องพิจารณาแล้วล่ะว่ากลับมาแล้วมันทำให้คุณมีความสุขเต็มร้อยไหมเหมือน Nine of Cups ตรงนั้นไหม ถ้าไม่ผู้อ่านมองดูว่าคุณก็อาจจะมีโอกาสได้นะคะ รับความยุติธรรมในการที่คุณจะต้องตัดสินใจนะคะ เลือกคนที่เขาทำให้คุณรู้สึกมีความสุข มันมีโอกาสคอมโพมายอยู่ตรงนั้นอยู่แล้วค่ะนะคะ แต่ไม่ได้มีเกณฑ์ว่าคนรักเก่ากลับมา แต่ถ้าคู่ไหนมีปัญหาเนี่ยการพูดคุยมันมีปัญหาอยู่ตรงนึงคือผู้อ่านมองเห็นว่ามันมีเกณฑ์การขึ้นโรงขึ้นศาลการ เรียกได้ว่าพูดคุยต่อรองกันในเรื่องค่าใช้จ่ายต่างๆด้วยสำหรับบางท่านนะหรือว่าอาจจะพูดคุยต่อรองว่าหย่าไม่หย่าขอโอกาสอีกครั้งมันจะมีตรงนี้เข้ามานะคะทั้งนี้ทั้งนั้นมันขึ้นอยู่กับว่าคุณจะต้องมีกำหนดกฎเกณฑ์ให้กับใครคนนั้นของคุณดีๆค่ะมีเกณฑ์ว่าเขาจะสามารถทำให้คุณได้ถ้าเขาทำให้คุณได้จริงนะต่อสู้เพื่อที่จะมีคุณไว้ในชีวิตจริงๆนะก็สามารถไปต่อได้ว่าด้วยเรื่องของโอกาสในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะโอกาสพบรักใหม่ที่ดีโอกาสที่จะปรับความเข้าใจมีนะคะโอกาสได้พบเจอรักที่ชัดเจนคนคุยอยู่นะคะโอกาสสานสัมพันธ์นะคะไปสู่ความรักที่มั่นคงคอมมิตเมนต์การได้เจอกันในชีวิตจริงนะคะออกเดทไม่คาดฝันเร็วๆนี้นะคะดวงคนมีคู่ในโดดเด่นร่วมการแต่งงานมากแล้วก็คู่ของคุณเนี่ยจะ support ทางด้านการเงินของให้กับคุณมากยิ่งขึ้นคือเตรียมเงินเพื่ออนาคตแหละไม่ใช่เตรียมเพื่อความฟุ่มเฟือยนะคะคุณผู้ชายคุณอาจจะเริ่มมีเงินนะคะเข้ามาในบัญชีมากขึ้นทำให้คุณรู้สึกว่าโอเคคุณพร้อมที่จะมีใครอีกคนหนึ่งเข้ามาในชีวิตเพราะคุณจะต้องรับผิดชอบเขาคุณจะเจอคนที่คุณรู้สึกอยากแต่งงานด้วยนะคะซึ่งผู้อ่านบอกเลยว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่เดือนแห่งความรักที่ดีสำหรับคุณ เอาละค่ะขอคำแนะนำนะคะสำหรับอนาคตดวงชะตาความรักของคุณหน่อย ขอคำแนะนำให้กับราศีพฤษภ ไหนดูซิExpect powerful change นะคะ ขอให้คุณนะคะมั่นใจได้เลยว่านะคะและจงมีความหวังด้วยนะคะถึงพลังอำนาจของการเปลี่ยนแปลงที่มันเกิดจากตัวคุณเองนะคะเมื่อคุณคาดหวังที่จะให้มีการเปลี่ยนแปลงตัวคุณเองก็จะต้องมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงด้วยซึ่งใช่คุณมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงในเดือนกุมภาพันธ์เยอะแยะมากมายถ้าคุณมีโอกาสใหม่ดีๆเข้ามาแล้วคุณยอมรับสิ่งต่างๆเหล่านั้นไว้นะคะ ก็หมายความว่านะคะคุณนะคะมีพลังในการที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวคุณเองนะคะให้ได้รับในสิ่งที่คุณคาดหวังในเรื่องราวของความรักที่ดีนั่นเองดังนั้นมันจะมีเหตุการณ์บางอย่างให้คุณได้รับโอกาสอีกครั้ง อย่าลังเลใจในการที่จะรับโอกาสที่ดีนั้นไว้ถ้าเป็นคนดีๆที่ใช่เข้ามาแล้วก็เดินหน้าต่อได้เลยนะคะ ในท้ายที่สุดโรแมนต์แหมว่าไปก็อมยิ้มไปแหละนะคะมีเกณฑ์นะคะมีความสุขในความรักต้องบอกแบบนั้นแองเจิลบอกว่าแหมมันก็ถึงคราวของคุณสักทีนะที่บางท่านก็คงจะมีใครบางคนคุกเข่าขอแต่งงานหรือเปล่านะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดจากการที่คุณตัดสินใจเปลี่ยนแปลงด้วยตัวคุณเองนี่แหละนะคะ หรือจะมีข่าวดีเร็วนี้นะคะ มีความรักโรแมนติกในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ และเป็นรักที่มั่นคงด้วย เพราะ Energy Soul Connection อยู่ตรงนั้นนะคะพระพิฆเนศก็ออกมาบอกว่าเอาละลุยลุยลุยนะคะ เปิดตัวเองได้แล้วนะคะ เจรจาพูดคุยมีสังคมบ้างอะไรบ้างก็ดีแม้ว่าจะแค่ในโซเชียลมีเดียแต่พลังของโซเชียลมีเดียเนี่ย ผู้อ่านบอกเลยว่า powerful มากๆนะคะ คู่รักที่สำเร็จทางออนไลน์เนี่ยก็มีเยอะเพียงแต่เราก็ต้องดำเนินอยู่บนหนทางของการมีสติมีปัญญานะคะ ไม่ตกอยู่ในวังวนของความรู้สึก โลภโกรธหลงนะรักกับหลงมันต่างอยู่แล้วนะแต่โดยมากคนจะคิดว่าความหลงนะคือความรักนะenergy ของหลงนะคะก็คือหลงคำพูดหวานนะจนอาจจะตกเป็นเหยื่อสแกมเมอร์ได้อะไรประมาณนี้นะคะ อารมณ์โกรธอารมณ์หงุดหงิดอารมณ์ความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของทั้งที่ไม่เจอตัวจริง อันนั้นก็ตัดออกนะคะ ดังนั้นนะคะถ้าอารมณ์ตรงนี้มันไม่มีบอกเลยว่าคุณจะได้พบเจอรักที่ดีรักที่มั่นคง แล้วก็รักที่ใช่แบบจริงๆ เข้ามาในชีวิตจริง แม้ว่าจะเจอกันผ่านทางออนไลน์ในช่วงแรกนะคะ เป็นกำลังใจให้นะราศีพฤษภ เรามาเปิดดวงชะตากันใหม่ขออภัยค่ะในครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ